และขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีบุญในเมืองมอนทรีออลทุกๆท่านนะคะ เชิญชวนทุกๆท่านค่ะ ร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์นะคะ ณ วัดภาวนามอนทรีออล ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด และ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ และในคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สาธุชนผู้มีบุญวัดภาวนามอนทรีออลค่ะ ได้จัดพิธีบูชาเข้าพระ ก่อนถึงเวลานะคะ ผู้มีบุญได้ช่วยกันจัดภัตตาหาร และเครื่องภาชนะแก้ว เพื่อประกอบพิธีบูชาเข้าพระด้วยความปลื้มปิติใจ พิธีกรรมนะคะ เริ่มในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พระอาจารย์ได้นำเหล่ากัลยาณมิตรลูกพระธรรมค่ะ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และเมื่อถึงเวลาสว่างนะคะ พระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาเข้าพระ ทุกๆท่านค่ะ ได้ตระหนักในคุณค่าของบุญ ต่างได้รับความสุข ความปิติ และอยู่ในบุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ